สัญญาณมา เป็นทางฝั่งของหนองบัวพิชยะนะครับเป็นฝ่ายเขี่ยบอลก่อน ตวัดขึ้นไปโดยเจนภพหลักพงเอาไปสะดุดบอลแล้วจังหวะนี้บาโบมาร์กันดี้ลองยิง บอลมันข้ามคานออกไปครับช้อนใต้ลูกไปเยอะ
เหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่ว่ารักพงศ์สกัดลูกนี้ไม่ดีครับกลายเป็นตั้งให้กับบาโบ แต่จังหวะจบของบาโบครับด้วยซ้ายบอลข้ามขานดูครับพยายามจะเคลียร์ออกข้างครับ โดนไม่ดี เกือบ เสียหายครับโดนลงโทษหนัก
ที่เข้าไปหลบมาหนึ่ง ดึงจังหวะได้สวยและลูกนี้ออกไปที่วูกึนยองวูกึนยองหยอดได้ซ้ายเข้ามามีแค่เดนิสคนเดียวแต่ว่าเอกชัยแล้วก็ซ้ำอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับโอ้โหเป็นทางฝั่งของบาโบมาร์คแลนดรี
ใช้เวลา ยี่สิบเจ็ด นาทีครับสำหรับ Police Tero ในการขึ้นนำหนองบัวพิชยะไปแล้วครับดูอีกทีครับวูกุนจองเปิดมาตรงนี้จริงๆเปิดไม่ดีแล้วนะครับบอลโรยๆ แต่ว่ายังมีดาบสองที่ตามมาเก็บโดยเอกชัยแล้วโอ้โหหักคืนกลับไปในบริเวณจุดโทษพอดีเลยครับ
นี่ไม่รู้ว่าจะตวัดยิงหรือว่าจะตวัดส่งนะโอ้โหแต่ว่า ยิงได้บนจดเหลือเกินนะครับสำหรับบาโบมาร์คแลนดรี หนึ่งศูนย์แล้วครับ เทโรเจ้าถิ่นได้ประตูที่ต้องการ เทโรนามมาดูหนองบัวครับว่าจะเร่งเกมบุกได้ขึ้นหรือเปล่า บาโบมาร์คแลนดรีนะครับกับประตูที่ทำเอ้าขึ้นมาถึงบาลอสทาเดลี่แล้วก็ เสียจังหวะในการแต่งบอลไปสองคำครั้งแล้วนะครับสำหรับบาลอสทาเดลี่
เป็นอีกครั้งหนึ่งที่หนองบัวได้เอาบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษของเทโรแต่สุดท้ายไม่ได้ยิงนะครับ
สลามบาทาน ลากตัดเข้ามาแล้วก็ลองยิงด้วยซ้ายโอ้โหต้องบินปัดทิ้งครับสินทวีชัยลูกนี้ถือว่าใกล้เคียงสุดๆนะครับสำหรับการตีเสมอของหนองบัว
บอลออกจากเท้านี่ได้ลุ้นเลยครับ แต่ว่าสินทวีชัยเองก็ยังสูงแล้วก็สปริงข้อเท้าปัดมือเดียวออกไปดูครับ ตำแหน่งการยิงของสินทวีชัยเหมือนจะออกมาไกลไปนิดนึงด้วยครับแต่ว่าด้วยด้วยความสูงแล้วก็การกระโดดของเขาเนี่ย เอาชนะไม่ได้แล้วครับลูกยิงของอิสลามบราธานแต่ว่ายังได้ลูกเตะมุมครับหนองบัว
ตรงกลางมีบาโบให้มาที่บาโบบาโบเปิดมาชานุกูลโอ้โหลูกนี้ บอลมันหลุดกรอบออกไปก็เกือบได้ประตูที่สองเหมือนกันนะครับสำหรับทางเทโร
แล้วเหมือนไม่มีธงจากผู้ช่วยด้วยครับสอดมาตรงนี้โอ้โหเหลือๆเลยครับอืมแต่ว่าจังหวะที่ปล่อยบอลตกทีแรกครับ มันพุ่งหนีตัวเข้าไปไกลอยู่เหมือนกันแล้วยิงตรงนี้ติดเซฟของกิติคุณที่ออกไปบล็อกได้เร็วนะครับ สองนาทีทดเวลาตอนนี้ครบแล้วนะครับแล้วผู้ตัดสิน รอว่าเอกชัยเมื่อไหร่จะทุ่มครับ <laughs> ร้ายก็เป่านกหวีดยาวจบครึ่งแรกเลยครับเป็นโปลิศเทโรเจ้าถิ่นที่ออกนำอยู่หนึ่งต่อศูนย์นะครับจากบาโบมาแลนดี้นาทีที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งครับแล้วเดี๋ยวมาติดตามไฮไลท์ในครึ่งเวลาแรกกันครับ
มาดูกันครับในครึ่งเวลาหลังตอนนี้ยังไม่มีรายงานการเปลี่ยนตัวผู้เล่นทั้งสองทีมนะครับ เทโรเป็นฝ่ายเขี่ยบอลบ้าง เอาครับเลสเลียบโรยัดเข้ามาโดนดักไว้โดยปิยพล ยังได้อยู่อีกทีครับหนองบัวทาเดลี่ ทาเดลี่ยิงฉลับมาแล้วลูกนี้โอ้โหเกือบไปเหมือนกันครับแม่สินทวีชัย
อืม โอ้บอลชันแลบแล้วพอตกพื้นนี่ก็ สินทวีชัยเองก็เช็คไว้อยู่แล้วก็จริงครับแต่ก็มีผวาเหมือนกันดูอีกทีครับยิงทีแรกตรงนี้พยายามจะร้องเอาแฮนด์บอลครับ แต่ว่ามือของสัญชัยแทบจะอยู่ใกล้ลำตัวแล้วเก็บตกแถวสองโดยบาลอสไทลี่ยิงชันแลบครับ แล้วตกพื้นตรงนี้โอ้โหนิดเดียวเท่านั้นเดี๋ยวต้องดูมีปลายมือของสินทวีชัยด้วยหรือเปล่าครับ นั่นแหละครับนิดเดียวครับ
คือมันตกแล้วมันพุ่งเร็วมันสปรินเร็วครับ
ครับ
ออกบอลมาทางขวาเอกชัย เอกชัยไม่ผ่านทาเดลี่เอาละครับทาเดลี่พาบอลจี้เข้ามาทาเดลี่ไหลมาไม่ถึงมาเอามาแล้วครับทาเดลี่ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับเอาครับเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับหนองบัวตีเสมอได้นาทีที่หกสิบเก้าจากบารอสทาเดลี่
โอ้บอลขลุกขลิกกันไปมาครับแล้วสุดท้าย ผู้เล่นของเทโรเองนั่นแหละครับเดี๋ยวต้องดูว่าเป็นใครที่จับบอลไม่อยู่ซึ่งมันเป็นการตั้งให้กับทาเดลี่ได้แปเน้นๆเลยครับ จับบอลตรงนี้ อืมเหมือนจะเป็นโจทานเฮสนะครับที่สกิดให้ครับ ดูครับเล่นชิ่งกัน ผู้เล่นเทโรชิ่งให้นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยทาเดลี่แปเน้นๆเลยครับ
เนี่ยลูกเก่งเนี่ยลูกเก่งเนี่ยเป็นลูกแบบนี้ครับ ต้องตั้งต้องตั้งแบบ เน้นๆเอาครับมาเริ่มเกมกันใหม่ นาทีที่เจ็ดสิบยังมีอีกยี่สิบนาทีให้ลุ้นนะครับ สำหรับทั้งสองฝั่ง จะเปิดเข้าไปลุ้น เอกชัยหยอดเข้ามาเสาแรกเอ้าแล้วบอลคุกคิกแล้วเรียบร้อยเลยครับอัลซอฮันนี่โอ้โหดาวซันโวของทีมแผงฤทธิ์จนได้ครับนาทีที่เจ็ดสิบสองเทโรแซงขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับเป็นสองประตูต่อหนึ่ง
ไม่ต้องขึ้นมาเป็นกองหน้าก็ยิงได้เหมือนเดิมครับไอแซคฮอนนี่ครับโอ้โหบอลลูกเตะมุมเดี๋ยวดูเขาจังหวะสุดท้ายเหมือนจะเป็นรักพงษ์นะครับที่บอลมาสัมผัสเขาซึ่งมันเป็นการตั้งให้กับ ไอแซคฮอนนี่โอ้โหกล้อง เข้าใจจับภาพด้วยครับคนตีเสมอดูอีกทีครับ อืมน่าจะโดนวัฒนาพลายนุ่มนะครับ แล้วมาเข้าเท้าของไอแซคคอนนี่พอดีครับ เนี่ยครับตั้งให้เลยครับแปรเน้นๆกิติพงษ์อ่ะมองไม่เห็นแน่นอนครับโดนบังกันหมดหลายคนเลย
เหมือนเหมือนแกมีแม่เหล็กจริงๆครับเวลาอยู่ในกรอบเขตโทษเนี่ย บอลเนี่ยจะเข้าทางแกตลอด เอาครับสองประตูต่อหนึ่งครับตอนนี้เทโรขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง หนองบัวก็ต้องตั้งเกมบุกใหม่ครับ บอลมาถึงลีออนเจมส์ เอกชัยฝากบอลมาลูกนี้ บอลยังมาถึงเอกชัย เอกชัยเปิดมาฉลับลักพงศ์ วัฒนาให้ไม่ดีครับโดนเอกชัยฉกมาได้แล้วคืนกลับมาให้บาโบแล้วก็จบด้วยทางเลสลี่ โอ้โหบอลมันข้ามคานออกไปครับ
ด้วยขวาเต็มข้อเลยครับของเลสลี่ครับจังหวะนี้ กดไม่ลงครับผายมือขอบอลแล้วครับเพื่อนก็จัดมาให้งามๆเลยแต่ว่ายิงข้ามคานออกไป
รัชพลมงตั้งมาอีกทีก็ไม่ดีครับติดหลังสัน บาโบกระโดกหลบเอาครับบาโบตอนนี้นี่เทโรก็ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ กะจะได้ประตูฝังหรือเปล่าหรือว่าจะลากเข้าหามุมธงบาโบ ลากมาบาโบเปิดชันแลบกิติคุณคว้าไว้ติดมือแล้วก็ต้องรีบออกบอลเร็วครับเวลาจะหมดแล้ว ยังติดไอแซคคอนนี่ บอลขึ้นโมงแล้วลูกนี้ ตวัดขึ้นไปเลยครับหนองบัวไปลุ้นกันข้างหน้า ลูกกากาศที่สู้ไม่ได้เลยนะครับหนองบัวเอาครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันโอ้โห
ครับ
Police Tero ครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะหนองบัวพิชญะไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับ
โดยที่เทโรนำก่อนนะครับบาโบมาร์คแลนดี้ครับครึ่งเวลาแรกนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด แต่ว่าครึ่งหลังครับทาเดลี่มาตีเสมอให้กับหนองบัวได้นาที หกสิบเก้า นะครับอย่างไรก็ตามครับสามนาทีต่อมาครับไอซาคอนนี่ทำประตูชัยให้กับ Police Tero นาที เจ็ดสิบสอง ครับทำให้เทโรเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งเก็บเพิ่มเป็น สิบห้า คะแนนแต่ยังอยู่อันดับแปดของตารางเหมือนเดิม
และในช่วงนี้ครับเวลาของการถ่ายทอดสดก็หมดลงแล้วนะครับคุณธรรมวัฒน์เอกฉัตรและผมโยธีนาฬิกาเลิศลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ